คำเว้าก็อย่าเป็นพอเมือง
เออคันมันมีคำบอกอย่าเป็นพ่อเมือง หมอลำมันหยานะบ่ถือ
หมอจะตีกระบัง หมอจะตีกระบัง
บ่ อันเอายาซ่อมมาในกระป๋อง มามามาตรงไหนมา
พอเมืองกับพอเมืองกับพอเมืองงง
ไปล่ะ
อยาก
ยาซ่อมนี่ เออคนนี้สิสูบยา
โอ้ยไป เอามาให้ เกี่ยวใส่มือเจ้าของมันไม่แค่ จังจังสี่แต่เขาเอิ้นจับบ่ถึงพอยอบ่ถึงเจ้าของมันเกี่ยวใส่มือแม่
โอ้ยให้กูบ้าหนังก็เด้อ
กูจะเว้าหาเพิ่นบ่ได้เนาะ
นี่แม่อยู่ใต้สิงโตนี่แนมเห็นอยู่นี่นะ
มันบ่หา
บ่อยากเว้าดอก
ไปหาร้านซ่อมเขา
โอ้ยข้อยก็บ่อยากเว้าดอก ข้อยบ่อยากเว้าดอกพอเมืองน้อยเอ้ย
ไปหาร้านซ่อมแหน่
ฮะ
ไปหาร้านซ่อมแหน่
ข้อยบ่อยากเว้าหางมันเงากับมันแน่บ่อยากเว้าหางแน่
ไปล้างให้หยังเถื่อ
ร้านซ่อมร้านซ่อม ซ่อมขาซ่อมแข้ง
โอ้ไปสอมมาสิ
เออ
โอ้ยสอมเบิดอยู่จังหวัดแล้วสอมจัดเบิดเงิน
จนบ่มีวันสิซ่อมแล้ว
สอมบ่ดีจักเถื่อ
กระดูกมันผูกระดูกมันผู กระดูกมันผูใดนั่น
จนบ่มีร้านซ่อมแล้ว
บ่ได้เขาก็สอมบ่ได้แล้วแต่ว่าเขาปล่อยแล้ว
เออ
กระดูกมันผูเขาเอิ้นกระดูกมันผู
ตัวนี้มันโรคเก่าบ่เห็นที่มันไข้ออเปาะแปะอยู่
เออเห็นบ่มันเป็นมานี่เห็นบ่
อืมอืม
ขาตีนขอโทษหลายๆขาตีนกับใครได้บ่แม่นว่าแต่ใครนำมื้อนี้ได้
เออมันนั่นล่ะมัน
มันยางบ่ได้ย้อนจังซี่เด้นี่
มันโรคเก่า มันมันเนื้ออักเสบ มันโรคเก่า หึ โรคเก่าเหรอเออโรคเก่า
บ่บ่แม่นโรคเกาหมอว่าบ่แม่นโรคเกากระดูกคุณ
อืม
กระดูกคุณยังวะ
เราย่างเหยียบจังซี่นี่หมอสลบนี่มันสิล้มย้อนอันนี้
กระดูกคุณมันมันบ่มีแห้งเลยได
มันเข้าบ่ได้หลายมันก็เลยเนื้อมันอักเสบ
กระดูก
เออ
ข้างใน
โอ้ยนั่นแลมโบอยากฉีดยาแล้ว
เขาบ่ให้มีควนเด้อ เขาบ่ให้มีควน
โอ้กูสิ
นั่นหูบ่
เอาแม็กมา
บ่เรากำลังสิไล่
อ้าว
ฉีดยาใส่กูได้บักแลมโบ
มิม
เพิ่นขอสูบยา เพิ่นมาแต่เมืองไหนท่านได้ถามอยู่ถามมาทั่ว
เอ้าคือบ่ถามคือบ่ถาม
เออ
โอ้ยบ่ต้องห่วงแล้วแหล้วขนาดนักมวยก็ยังเป็นแล้วเนาะ
โอ้ ได้สูบยาซ่องอย่างนี้เลยบัดนี้
น้องหลามาแต่เมืองไหนจังอยากสูบบ้านสูบยานี่แหม
เมื่อวานบอกว่า อยากอ่านอยากอ่านทำไม
ฮะ
โยไปโยไปพุ่นเด้อ
บ่ได้ห้อยยามานำบ่
โยโยไปพุ่นเด้อ
ถามทั่ว โอ้ยน้องลาไว้มีบักพริกหน่วยอยู่บ่
คือบ่เห็นมามันคำพอแห้ง
ฮะ
มันคือบ่เห็นมา
มาได้ศรีสะเกษรถไฟมาฮอดห้าโมงมันสิมานี่จักโมงแค่นั้น
ฮะ ไหนก่อน
มีบักพริกหน่วยบ่น้อง
มาแต่ศรีสะเกษ
มาจากศรีสะเกษ
ลา เอาบักพริกอยู่บ่
เออ รถไฟมันฮอดบ้านเฮาห้าโมง
ไอ้ซ่าสิจัดให้บักพริกหน่วยหนึ่ง
แต่กลัวมันสิมาอีก
จังว่าท่านเห็นมาอยู่
อืมมันสิประมาณหกโมงทุ่มพุ่นบ่มันสิมากันนะ
แม่ มันจังสวง
หาโมงได้หาโมงเช้า
ห้าโมงแลง
บ่ บ่แบบมันก็สิหาโมงเช้าตัว
เด้อฝากไปพักปะตีนเด้
บ่แม่นรักโลกดี
มันสิมาหรือบ่มามาหาตัวกูเด่น
อ ย่าแม่ฝากไปพักปะตีนเด้อ
เออ
ระวังเตะหลายจะแก้บ่ห่างเด้อ
โม
กินยาแล้วก็บ่ลนนะบางอย่าง เออ
บอกว่าได้ตัวจะมาถือแก
วัยรุ่นหนีเที่ยวกันจังซี่แหละ
จังสิบอกจังได้กับป้าบอกมา เออสูบยาจังสิเบิดของยังบ่บอกมาแต่ไหน
บอกมาเด้อจักโตก็บอกมา
เออ
เขาบ่ได้เอาดอกไม้ให้พ่อ
สันบ่เอาให้สูบอีกเด้
เขาบ่ได้เอาดอกไม้ให้พ่อ
เมืองจะป้าเพิ่นบ่มีคนสูบหวานสูบยาบ่อยาก
อ่า
บอกตัวเอาแสมา
เอาแสเอาแส
ไหนเสียอยู่ไสล่ะ
บ่เห็นบ่ดาบนั่น
เอาแสมาให้ทำเบิ่งบ่บอก
ใส่กลางกล้วยแล้วให้อ้าย ให้อ้ายผู้ว่า
เอาดาบนั่นเอาดาบนั่นไอ้ว่าบอกไอ้ว่า
ให้อ้ายผู้ว่า เอาแส
แม่นเพิ่นมาจากบ้านใดเมืองใดเนาะบ่แม่น
เอาอีดาบนี่กูว่ะ
จะอ้ายอ้าย
แต่
บ่
บ่บอก
มาจัง
บ่ยาน
เนาะว่ามา
สิบอกจัง
บ่
จากไส
สิบอกอยู่เออ
แม่นสิมาล่อสูบยาซ่องซื่อๆบ่
จ้างก็บ่ย่านเพิ่นว่าแม่ครูบ้า
เพิ่นว่าจ้าง
โอ้มาแต่ไส
เฮ้ย
เอาแม่ครูบ้า
จ้างกับพยาน
เอา
จ้างก็บ่ย่านเพิ่นว่า
เจ้าไหนมา
เก่งมาแต่ไส
ไปมันก็เอาปืนใส่ก็ได้เอาเออ
เก่งมาแต่ไสเก่งมาแต่ไสจะมา
เออ
มาแต่ไสล่ะน้องลามาแต่ไสบอก
แต่เมืองไหน ฮะมาแต่ทางไหนจังบ่อยาก
เอาก็บอกได้เด้ว่าเดี๋ยวสิบอก
แต่จังไหนสิบอก
โอ้เจ้าเล่ห์คักเนาะ
ฮะ เออ นักบอกนี่มาแต่เมืองไหน
สูบยาให้อิ่มก่อนบ่จังสิบอก
ฮะบอกมา
เจ้าเล่ห์คักเนาะเดี๋ยวสิบอกว่าซั่น
เจ้าย่านบ่นี่
สูบยาให้อิ่มก่อน
เจ้าย่านบ่นี่
ยาบ่บอกว่ากัน
บ่จังสิบอก เอามาบ่
อยู่ใกล้อยู่ไหน อยู่ไหน เป็นสองจังสี่แม่ดอกคนละเล่ม
อย่ามาตัวเด้ออย่ามาตัวเด้อ
มาสองอยู่ไหน
ไม่
มาจากเมืองไหน เออ
สี่ไปทั่วทีมทั่วแดนอย่ามาตัวเด้
เออ เอาแม่นบ่แม่นเรื่องแล้ว
ตกกันย้อนตกกันย้อนน่ะ
เป็นสองอยู่จังมาแต่เมืองไหนเมืองไหนก็บอกไป
ตกยันยอนเพิ่นว่า
มันเคยรวม
ฮะ เมืองไหน
มันรวม
บ่มีเมืองมาอยู่จังไหนมาจังไหน
มันรวมเป็นบ่รวมเป็นปลาหมู
มาจังซั่นเลยท่านได้บ่แม่นไม่บ่แม่นน่ะเด้อ
ปาติโต ปาติโต
เออบ่แม่นน่ะเด้อ
ข่อยมาให้บ่บ่บ่ขาวงข่อยเด้อ ถ้าเขาข่อยก็เลี้ยงเขาข่อยก็ซื้อกล้วยข่อยก็ซื้อข่อยสิหามาพาเฮ็ดหนังง่ายๆบ่บ่บ่
บ่ให้ม่วนกันสิไปแล้วเด้อ
เออไปเลยบ่ไปถือแขกข่อย เอาน้ำพริกให้เอาไปน้ำ
เอาเลยเป่าเลย เดี๋ยวมันก็มาใหม่ มันเคยมามันก็มา เป่าหลายๆเออ เออมันจังสั่นมันจังสิฟื้น
เอ้ยจังว่ามาสบาน
อย่าเฮ็ด
มาหลอกสูบยา
ใดเมืองไหน
อย่าเฮ็ดบาปกูว่าอะไรเด้อกูว่าแห่งแข้งบ่ซ่าขาบ่กึ่งอยู่
อีถ้าเบิ่ง
<laughs>
มันก็สิมาจังซี่
เป่าอีกเป่าอีกอ้ายเป่าอีก
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมันมาก่อน อันนี้มันก็ย่างบ่ได้ตัวนี้ เอาเบิ่งมันสิข้านเด้นี่
เล็กหน่อยเช็ดหน่อย
ทางนู้น